ก็ได้ปล่อยตัวอย่างแรกไปอย่างเป็นทางการแล้วครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Deadpool and Wolverine หรือก็คือ Deadpool ภาคที่ 3 หนังเพียงเรื่องเดียวของ MCU ที่ได้ฉายในปีนี้นะครับ โอเค ไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างที่น่าสนใจ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ด้วยนะครับ โอเค ไปดูกันดีกว่าครับ ก็เปิดเรื่องนะครับที่เราจะได้เห็นนะครับว่า Deadpool กำลังที่จะฉลองวันเกิดของตัวเองพร้อมกับเพื่อนๆของเขานะครับ แต่อยู่ดีๆ เหล่าทหารจากองค์กร TVA นะครับ เผื่อใครไม่รู้จัก TVA หรือไม่ได้ดูซีรีส์โลกินะครับ มันก็คือองค์กรที่เอาง่ายก็ดูแลปกป้อง Multiverse แหละครับ แล้วสาเหตุที่มาจับ Deadpool ทำเหตุผลผมคิดว่าน่าจะต่อจากตอนจบของ Deadpool 2นะครับ ที่ Deadpool เอาเครื่องมือย้อนเวลาของเคเบิลนะครับ ไปป่วนนู่นนี่นั่นไปหมดเลยครับ ไปยิงตัวเองจากหนัง X-Men Origin Wolverine อย่างนี้นะครับ หรือช่วยเหล่า X-Force นะครับที่กระโดดมาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ก็ dead ไปแล้ว อะไรอย่างนี้ ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ TVA มาจับ Deadpool ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีฉากที่ TVA ถ่ายเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ของเส้นเวลาหลักนะครับหรือ MCU นั่นเอง ก็ส่วนใหญ่ภาพที่เห็นส่วนใหญ่จะมาจากหลักก็น่าจะ Age of Ultron ที่ผมเห็นนะ แล้วก็จะมีฉากที่ Deadpool ครับต่อสู้กับเหล่า TVA นะครับ เรียกว่าฟันจนน้ำเฮลบอยไหลออกมา แล้วก็จะเป็นฉากมากมายนะครับจนกระทั่งในสุดก็มีฉากที่ผมชอบมากๆนะครับ อย่างเช่นฉากที่ผมเห็นในภาพนี้ครับ เอาเป็นภาพเคลื่อนไหวก็ได้ นี่นะครับเป็นฉากที่ Deadpool โหลดกระสุนแบบเท่ๆนะครับ พร้อมสู้กับอะไรสักอย่าง แล้วก็มีฉากที่ Deadpool กระเด็นมาโดนโลโก้ค่ายหนังที่ใหญ่มากๆครับ ก็คือ 20th Century Fox นะครับคือค่ายที่ซื้อแฟรนไชส์ X-Men Daredevil และ Fantastic Four ไปทำเป็นภาพยนตร์มากมายนั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้ถูกดิสนีย์ซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เข้ากับว่าเป็นค่ายหนังในเครือดิสนีย์เป็นที่เรียบร้อย เรากระเด็นมานะครับ แล้วก็จะมีฉากนี่เป็นฉากที่ปรากฏตัวเพียงครั้งเดียวของ Wolverine นะครับ ซึ่งจะมีเป็นเงานะ แล้วก็ยังไม่เผยหน้าตานะครับ ซึ่งเอาจริงก็เผยแล้วนะครับ ในภาพหลุดมากมาย ก็เผื่อใครยังไม่ได้เห็นนะครับ ก็เดี๋ยวลองให้ดู นี่ก็คือหน้าตาของ Wolverine นะครับ ยังคงได้ฮิวจ์แจ็คแมนนะครับ ที่รับบท Wolverine ตั้งแต่หนัง X-Men ภาคแรกนะครับ กลับมารับบทอีกเช่นเคย เห็นบอกจะไม่เล่นแล้วนะ ตอนเล่นโลแกน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เพื่อนชวนเนาะก็คงมาเล่น เรียกว่าดีไซน์นะครับ เรียกว่าน่าจะถอดออกแบบมาจาก comic มากที่สุดแล้วนะครับ ก็ ปกติในหนัง X-Men น่ะโรบลินค่อนข้างที่ใส่เสื้อประจำฟอร์มครับ อย่างเช่นชุดประจำฟอร์มอยู่แล้ว แล้วก็พวกเสื้อกล้ามมากกว่านะครับ เพื่อถือเป็นครั้งแรกที่ใส่ชุดสีเหลือง บวกน้ำเงินนะครับ ก็สำหรับผมนะครับ Deadpool and Wolverine ก็ถือว่าเป็นหนังอีกเรื่องที่ตื่นเต้นนะ แล้วก็รอดูนะครับ ให้คะแนนขอให้สัก3 เต็ม 5 ก็แล้วกัน ไม่รู้สิผมรู้สึกว่า คือ ทุกตัวอย่างแรกๆของ Deadpool ทั้ง 1 และ 2 อ่ะมันจะมีการใส่เพลงที่มีความสนุกสนานนะครับ แต่ว่า ในคลิปนะครับจะมี ใส่เพลงที่มีความยิ่งใหญ่ซะมากกว่านะครับ ก็ได้อยู่แต่ว่าผมชอบ แนวตัวอย่างแบบภาคแรกกับภาค 2 มากกว่า นะครับ ก็ Deadpool and Wolverine จะเป็นหนังเพียงเรื่องเดียวของ MCU ที่จะฉายในปีนี้นะครับ เข้าฉายในสหรัฐ 26 กรกฎาคม ส่วนบ้านเราก็ก่อน 2 วันเสมอครับ 24 กรกฎาคม รอชมได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย